คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ อากาศเย็นๆแบบนี้ เขามีข้อความอะไรถึงคุณบ้างนะ เอามาดู I know you still love me เชอแตม ฉันรู้ว่าเธอยังรักฉันอยู่ เอาอะไรมารู้ เอาอะไรมันน่ามั่นใจ แต่เขาว่าเขารู้ รู้จริงปะ I was healed by your beautiful smile and voice เขาบอกว่า เขารู้สึกเหมือนได้รับการเยียวยาค่ะ เมื่อเห็นรอยยิ้มสวยๆ และได้ยินเสียงเพราะๆของคุณนะคะ บางคนก็คิดถึงเสียงของคุณด้วยหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ Please sing the love song for me ร้องเพลงรักให้ฉันฟังหน่อย เขาคิดถึงเสียงคุณมั้งคะ คุณกับเขา อาจจะเคยส่งเพลงให้กัน หรือ ร้องเพลงด้วยกัน หรือร้องเพลงส่งให้กันฟัง หรือคุณก็อาจจะ ร้องแบบใน แพลตฟอร์มต่างๆอ่ะ แล้วเขาอาจจะมาเห็นดูได้ยินอะไรเงี้ย แล้วก็แบบอยากได้ยินเสียงคุณร้องเพลงแบบส่วนตัว ไม่ใช่แบบว่าร้องให้ใครร้องให้ฉันฟังคนเดียว I keep looking your pictures เขาบอกว่าเขาดูรูปของคุณบ่อยๆ บ่อยมากๆนะคะ อาจจะเคยมีรูป ที่ถ่ายด้วยกันเนาะ หรือรูปที่เคยส่งให้กัน หรือแม้กระทั่งรูปต่างๆของคุณที่คุณโพสต์ตามแพลตฟอร์มต่างๆ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะคะDo you still remember my voice? บางคนส่วนใหญ่ การสื่อสารอาจจะผ่าน text หรือข้อความไม่ใช่ call หรือเสียงบางคนนะ เขาอาจจะอยากจะได้ยินเสียงคุณ หรือคิดถึงเสียงคุณ หรือแม้กระทั่งบางคนก็สื่อสารผ่านเสียง แต่แบบ อยากจะได้ยิน อยากจะได้ยินเสียงแบบใกล้ๆที่พูดกันต่อหน้า ประมาณแบบว่า ยังจำเสียงกันได้ไหม เสียงที่เราเคยพูดกัน เสียงที่เราเคยคุยกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ แอบน้อยๆนะ ยังจำเสียงฉันได้ไหม ก็คงไม่ต่างกับแบบ ยังจำฉันได้หรือเปล่า feel ประมาณแบบว่า รู้สึกเหมือนคุณลืมเขาน่ะ เออ ขนาดเสียงฉัน เธอยังจำไม่ได้เลย อะไรประมาณเนี้ย ประชด <laughs> The thought of you during separation hurt me like hell. เขาบอกว่าไอ้ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ เกี่ยวกับคุณเนี่ยนะคะ ในช่วงเวลาที่มันต้องแยกจากกันหรือห่างเหินกันเนี่ย มันทรมานแบบราวกับไฟมันไฟร้อนๆอะร้อนนะคะ สุมทรวงอะไรประมาณนี้ทรมานนะคะ เจ็บปวดทับใจจะขาดหรือเจียนอะไรก็ว่ากันไป เพราะว่าความคิดช่วงเนี้ยที่เกี่ยวกับคุณอะพอมีการแยกทางหรือห่างกันใช่ไหม เขาไม่รู้ว่าคุณไปไหนทำอะไรอยู่กับใครนู่นเนี่ยนั่น คิดมโนปรุงแต่งไปหมด แล้วมันก็ทำให้เขาทรมานเอง คิดเอง มโนเองเว่นเวอเองอะไรเอง Seeing the tears from you can break my heart. เขาบอกว่าการได้เห็นน้ำตาของเธอที่มันหยดติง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 เนี่ยนะ มันก็ทำให้เขาใจจะขาดเหมือนกันค่ะ คือเอาจริงๆอะถ้าเขาเห็นแบบคนที่เขารักต้องมีน้ำตาหรือเสียน้ำตาเนี่ย มันจะมีบางด้านที่เขามองว่าตัวเองเป็นคนรักที่ไม่ได้เรื่องที่ไม่สามารถดูแลคุณได้นะ มันก็เลยทำให้เขาใจจะขาด เออบางคนก็แบบว่าน้ำตาเป็นอาวุธ อาวุธจริงค่ะบางทีผลักเขาไป ผลักเขาเพราะเขารู้สึกว่าเขาดูแลคุณได้ไม่ดีพอ คุณไปเจอคนใหม่ไหมที่อาจจะดูแลคุณได้ดีกว่าที่แบบ ไม่ต้องเสียน้ำตาเหมือนฉันอะไรเงี้ย Every time I've been in the presence of us, I almost die thinking of you. เขาบอกว่าทุกครั้งที่ได้กลับไปที่เดิมๆ ที่ที่เราเคยไปด้วยกัน เขารู้สึกคิดถึงใจจะค่ะ บางคนน่ะ คุณอาจจะเดินทางมาจากจุดเดิม และเขายังอยู่กับที่เดิมๆ แล้วแบบไปไหนมาไหนมันไม่เห็นคุณอยู่ตรงนี้แล้วน่ะ เออ ภาพของ คือมันมีแต่ภาพเก่าๆที่มาแบบวนๆในใจแล้วแบบคิดถึงคิดถึงใจจะขาด หรือถ้าไม่เคยไปไหนด้วยกันเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นว่า story เดิมๆ เรื่องราวเดิมๆ ที่มันขึ้น feed เขาอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องที่คุณเคยคุยกันหรือแม้กระทั่ง บางแพลตฟอร์มเนี่ยตัวดี ความทรงจำกี่ปีที่แล้วขึ้นมาปุ๊บ เออ มันทำให้เขาคิดถึงใจจะขาดนะคะ ไพ่สามอะค่ะ I was healed by your beautiful smile and voice. เขาอยากได้ยินเสียงคุณหรือรอย beautiful smile รอยยิ้มสวยๆ แล้วก็เสียงเพราะๆของคุณอะเป็นอะไรที่ดีต่อใจเยียวยาใจเขาอะเนาะ เวลาที่เขาเหนื่อยเมื่อยล้าหรือเครียดมา มันก็แบบว่าช่วยทำให้เขาอะมีชีวิตชีวาอีกครั้งไพ่ซ้ำเพราะว่าคือตอนที่ก่อนที่จะทำขายอะค่ะทำ mock up ก่อนแล้วตอนที่ mock up มาเนี่ย มันจะมีไพ่เกินนะคะแต่ตัวที่เขาทำขายจริงอะไพ่ครบ แต่นี่แสดงว่าพลังงานแบบว่า อยากเห็นรอยยิ้มคุณหรืออยากได้ยินเสียงคุณล่ะ เพราะ concern กับเสียงเยอะมากเลยนะคะ ขออีกสักใบซิ I can't sleep because of missing you. เขาบอกว่าเขานอนไม่หลับเลยเพราะคิดถึงคุณ แล้วคุณล่ะ คิดถึงเขาเหมือนกันปะ